ยังมีคนว่าจะลงให้ คือจะเลือกจากโรงพยาบาลแล้วน่าจะไป ตามจุดตรวจของ
ทำเยอะอย่างนี้ ไม่ที่เกี้ยวไอ้นั่นที่อยู่กูไม่รู้ ใจนี่เรื่องมีอะไรเป็นเลย อ้าว
เบคอน ตรงๆได้ไหมเห็นไหมเออ
เดี๋ยวอวยพรก่อนนะในนามโรงพยาบาลนายงนะคะขอขอบคุณ ฝ่ายสื่อสาร
มูลนิธิสว่าง
มูลนิธิสว่างใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ภักดี
ของตรังเป็นอย่างกู้ภัยสว่างเป็นอย่างมากนะคะที่กรุณาเอาสิ่งที่โรงพยาบาลใช้ประโยชน์สำหรับ
ในส่วนของ มูลนิธิสว่างภักดีตรังนะครับก็ได้สนับสนุนกิจการของโรงพยาบาลทั่วจังหวัดตรังนะครับแล้วก็ไว้สำหรับหน่วยงานที่ต้องการจะใช้ ไอ้หน้ากากกัน เชื้อโรคโควิด -19 นะครับเราตั้งเป้าเอาไว้เบื้องต้นที่ 1,000 อันนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการ ร่วมแรงร่วมใจของอาสาสมัครของเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างภักดีจังหวัดตรัง แล้วก็ผู้สนับสนุน ซึ่งตอนนี้ก็มีทยอยสนับสนุนเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นพลาสติก ไม่ว่าจะเป็นฟองน้ำหรือบางส่วนก็สนับสนุนเป็นกำลังทรัพย์มาให้เจ้าหน้าที่ของเราได้ ร่วมกันทำหน้ากากกันเชื้อโรคโควิด -19 ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยของเราทั้ง10อำเภอเรามีการดูแลกันยังไงบ้างคะ
ในส่วนของเจ้าหน้าที่กู้ภัยของเราตอนนี้ก็ประการแรกก็คือสั่งกำชับนะครับสำหรับมีการแจ้งเหตุมาสิ่งแรกที่เราจะต้องปฏิบัติก็คือสอบถามอาการเบื้องต้นสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นของผู้ป่วย ว่า ไปที่ไหนมาบ้างหรือมีอาการสุ่มเสี่ยงกับโควิด -19 หรือเปล่านะครับช่วงนี้ยังไงก็ต้องสอบถามรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับส่วนเจ้าหน้าที่ที่ออกเหตุหรือว่าออก รับผู้ป่วยนะครับก็จะมีการดูแลเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นการป้องกันไม่ว่าจะเป็นเจลล้างมือไม่ว่าจะเป็นแมสไม่ว่าจะเป็นหน้ากากต่างๆเรากำชับให้ดูแลตัวเองเป็นพิเศษครับ
ตอนนี้